และออกแบบอุตสาหกรรม 5 คน คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ 5 คน คณะวิทยาลัยนวัตกรรมวิชาชีพ 89 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญคุณเทวินแจ้งภัย ประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการออกค่ายชมรมเพื่อนนักอ่านครั้งที่ 23 ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
โพกุลรองอธิการบดีฝ่ายกิจการ นักศึกษาและศิษย์เก่าตำบล หนองงูเหลือม ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คุณหมอพิเชษฐ์โชติการ ท่านผู้ใหญ่อนันต์อินช้าง ท่านผู้ใหญ่สุรพลสารธรรมธิกุล ท่านผู้ใหญ่สุภเดชสกุลกาญจนา ท่านผู้ใหญ่ อภิสิทธิ์รัตนสิงห์คณะ คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัย ราชมงคลเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ทุกท่านที่เคารพครับและสวัสดี น้องๆนักศึกษาทุกคนรวมถึงลูกๆที่น่ารักของโรงเรียนอำนวยศิลป์สารกิจ ครับ ในสถานการณ์ของโลกปัจจุบันนั้นมีความเปลี่ยนแปลง และสลับซับซ้อน มากขึ้น ด้วยวิทยาการความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่เหนือสิ่งอื่นใด นั่นคือ การพัฒนาทรัพยากร มนุษย์ ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไปจนถึง 2580 ยุทธศาสตร์ที่ 3 ว่าด้วยเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ วันนี้กิจกรรมค่ายอาสา
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ก็เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอำนวยศิลป์สารกิจ ท่านกำนันท่านผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ท่านผู้ใหญ่บ้าน คณะครูอาจารย์โรงเรียนอำนวยศิลป์ แล้วก็ผอกองพนักศึกษา ท่านอาจารย์ธนโชติ แล้วก็บุคลากรของกองพักทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆจากมทรอีสานนะครับ ทั้ง 4 คณะและก็ 1 วิทยาลัย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็
ชาวอำนวยศิลป์ ขออำนวยอวยพร ให้คณะอาจารย์ นิสิตนักศึกษา ที่เข้ามา ออกค่ายในครั้งนี้ จงมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นแก่นหลักของประเทศชาติสืบต่อไป และลูกๆชาวอำนวยศิลป์ก็จะเจริญรอยตาม ขอตั้งปณิธาน ว่าจะเป็นคนดีของชาติ